อ้าวสวัสดีครับผม อ้าวพี่น้องอยากมาเบิ่งมัน อันเจ็ดเดือนผมก็ที่จัดให้แล้วเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยผมถ่ายให้แล้วเนี่ยถ่ายให้เบิ่งแล้ว มันเจ็ดเดือนสูตรใส่เกียร์เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ว่า เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มันเจ็ดเดือน สูตรใส่เกียร์แต่ว่าหัวมันดกดกพี่น้องเอ้ยเจ็ดมังกรน่ะเบิ่งเนี่ย หัวมันดกแท้ๆพี่น้อง เบิ่งรถพี่น้องป่ะ หัวมันดกจริงๆ เจ็ดมังกร ดกแท้ๆพี่น้อง เบิ่งว่ะหัวมันน่ะ ก็พอได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เออมันเจ็ดเดือนนึง ก็พอได้อยู่ดอก พี่น้อง เออไร่ละสองตันแปดหรือว่าสามตันนี่แหละพี่น้องบ่เกินนี้ เออ ผมเป็นขี้หินแห่พร้อมนะพี่น้องเนี่ยมันเป็นขี้หินแห่นะพร้อมเนี่ยพี่น้องป้าเนี่ย มีแต่ขี้หินแห่มัดเนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อว่า มีแต่ขี้หินแห่ ขี้หินแห่ก็ได้ซ้ำนี่โอ้ยมันได้ไร่ละสามตันนี่มันก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ พุ่นน่ะ เออ พอกบเก็บฟังทั้งผัวมองรถเขาที่ แล่นไม่เหยียบผัวทั้ง เออทั้งนี้ให้ก็เก็บไป เออ ทดลองเบิ่งพี่น้อง อีกจังน้อยก็สิไปเบิ่งคนงานตัดอ้อยแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเขาขึ้นอ้อย เออ จากแล้วบ่รู้อ่ะ นี่ละพี่น้องสูตรใส่เกียร์พี่น้องคนใดอยากเบิ่งก็เบิ่งเอาเด้อนะ เออ ว่ามันเป็นหัวบ่ มันก็เป็นหัวคือกันครับเนี่ย หัวดกพร้อมพุ่นแหละพี่น้อง เออเบิ่งเอารถน่ะหัวหัวดกพร้อมพุ่นน่ะ หัวและซ้ายอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะ คันคันจงไว้เดือนมีนาเมษานี่ก็สิโอเคเลยพี่น้องก็สิได้แปดเก้าเดือน เออยังคิดไรก็จะขาดแค่เก้าเดือนสิบเดือนขุดอ่ะพี่น้องคันแปดเก้าเดือนขุดนี่หัวนี่สิซ้ำแขนบัดเลยพี่น้องเอ้ย ถือฝนจากเที่ยนึงหรือสองเที่ยเนี่ยพี่น้อง มันก็สิเบ่งหัวขึ้นมาทันทีเลย นี่ละมันเจ็ดเดือนนะพี่น้อง ก็นะก็เฮาบ่ได้เล่นปุ๋ยเล่นฮอร์โมน เฮาใส่แต่เกียร์ซื่อ ถือไร่ละสองกระสอบนึงเนี่ยพี่น้องเนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา นี่ละพี่น้องอยากเห็นนะก็เลยขุดให้เบิ่ง ก็บ่ขุดหลายดอกเนี่ยประมาณสี่ไร่นึงนี่ละพี่น้องเนี่ย เออประมาณจากไร่นึงนี่แหละพี่น้องเบิ่งมันสิได้ เอาขั้นไร่นึงนี่ขั้นได้สามตัน ก็โอเคแล้ว เออ อันนี้บ่ขาดดอกสามตัน อืมได้อยู่ เออ เพราะว่ามันสิได้รถกลัวๆอยู่เด้เนี่ยกอด เออรถกลัวๆมันก็สิได้เพราะว่ารถหนึ่งก็สิได้สองตันกว่า เอารุ่นรุ่นฮอดสี่ตันเออเบิ่งแล้วก็ได้ ว่าพี่น้อง เออเบิ่งแล้วก็ได้ อืม เบิ่งแล้ว อาจจะได้รถกลัวอยู่พี่น้อง หัวก็บ้านใหญ่เนาะเนี่ยก็ ปลูกมาถือฝน ปัจจุบันเพราะว่ามาฮอดเดือนตุลาคมยังได้เบิดฝนไปซื้อพี่น้องเอ้ย ฝนแม่คือทิ้งช่วงมาเลยพี่น้องมาฮอดฮอดมื้อนี้ล่ะพี่น้องเนี่ย มาฮอด มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่ที่สาม สามมกราแล้วครับปีหกเจ็ดแล้วพี่น้องเนี่ย เบิ่งเอารถเนี่ย บ่มีฝนตกจักเทียเทียพี่น้องเอ้ย เออนี่ล่ะทั้งบ้านผมมัน คันแรกก็แรกยังจังซี่ล่ะพี่น้อง มันก็เลย บ่แบ่งหัวได้ คันถือฝนอีกจากเทียหนึงหรือสองเทียเนี่ยพี่น้อง มันสิแบ่งหัวขึ้นทันทีเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยไอพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้มันจบคลิปเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม